ปล่อยครับ โอ้ ไปกระตุกยึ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 กแล้วเด้อ ว่ามันมาสิไปแล้วเนี่ยละพี่น้องหางมากคู่ๆกันนะนะ ออโต้ครับสองร้อยผ่านครับออโต้ บน อับพิมพ์สยามครับ
สนามท่าไฮอำเภอศรีธาตุครับ จังหวัดอุดร
เอาไปเลยครับยี่สิบวิยี่สิบวิ
หางขาดเรียบร้อยครับ
ออโต้มาอยู่ครับออโต้มาตามเขียวพื้นเดียวครับเวลาผ่านไปที่
สนามทอสองทอสามครับ
ปีแล้วครับน้องออโต้
เรดาพร
สามร้อยสิบห้าวินาทีครับน้องออโต้ นี่แหละพี่น้องบางเทื่อพี่น้องสิว่าป้าบัดบางขึ้นดีๆคือบ่ได้มันมันบ่เบาพี่น้องบางนี่มันลงกับพลิกไปพลิกมาแต่อาศัยความเบานี่ละขนาดว่าไปบ่ค่อยดีครับน้องออโต้
อาจารย์มดหกห้าเจ็ดสิบครับ
ขอทางอาจารย์มดครับถ้าอาจารย์มดพร้อมแล้วโอ้ยังครับเร็ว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 เลยแล้วก็เทพธิดาเอาเทพธิดาก่อนครับเทพธิดาแปดสิบหนึ่ง
โอเค
ผู้อยู่ใกล้ขอทางครับเทพธิดาครับขอให้โชคดี หนึ่งสองสามปล่อยครับเทพธิดา ปล่อยครับเทพธิดา ไปครับเทพธิดาไปอยู่โอ้ลำโตบ่ธรรมดาครับเทพธิดา ขออีกบ้างขออีกบ้างครับมา
สิทธิ์วัดชัยภูมิหกสิบเจ็ดสิบครับ
มาครับศิษย์วัดชัยภูมิครับหกสิบเจ็ดสิบ นะว่าไปได้ก็ยอดยักยึกยักอยู่เด้อบังไปก่อนครับ ว่าล่ำโตไปดีอย่าไปยึกยักแน่อยู่ในทางยอดครับของ เทพธิดา เป็นหางกงกงโอกาสหางขาดมีครับเทพธิดา โอกาสหางขาดมีคือกันในเทพธิดา โอ้งอหลายงอหลายครับเทพธิดา เรียบร้อยครับเทพธิดา
หางขาดครับ
ขาดจำๆเลยเด้อมีกล้องส่องขึ้นไปพี่น้อง เวลาครับห้าสิบสามวินาทีครับเทพธิดา เอามาครับศิษย์วัดชัยภูมิ
ต่อไปครับเชิญ
หนึ่งสองสามไอ้ขยับไม่ได้ไอ้ขยับไม่ได้ ศิษย์วัดชัยภูมิครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ออกล่มครับมั่งนี่ ตึงตึงแล้ว
อ่ะก็ไปยึกยักยึกยักขึ้นกันนะศิษย์วัดชัยภูมิ เป็นลักษณะหางหักขึ้นกันครับศิษย์วัดชัยภูมิ มั่งต่อไป จานหมดจานหมดมา
จานมดครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นนมนมมาหลายพร้อมครับของศิษย์วัดชัยภูมิ
เจ้าฉบับทุกท่านนะครับเชิญนะครับขณะนี้เวลาเหมาะแล้วนะครับสำหรับทุกท่าน
อ่ะเล็งเลยพี่น้องเล็งเลยครับได้อีกหลายครับบังไฟครับถ้ายังมีนำออกมาครับ เบิ่งแล้วกันนะครับศิษย์วัดชัยภูมิ บ่สูงบ่สูงครับศิษย์วัดชัยภูมิ สองบังสองหางครับอยู่ทั้งฐานครับว่ามาเลยครับว่ามาเลย
คือไหน
สนามทอสองทอสามนะครับ จุดทำการเรื่อยๆครับ รางวัลห้าสี่สามสอง
เอาบริเวณวัดกะว่าบังไฟหลายอยู่เด้อพี่น้องเอาเขียวเอาเขียวเอาจังน้อย
สุดยอดครับ
จุดเป็นเกาะกลางน้ำนะครับ บั้งไฟก็แบกเรื่อยๆนะครับข้ามเกาะเป็นเกาะกลางน้ำนะครับเพิ่นบ่ได้จุดบั้งไฟใหญ่นะครับปีนี้
ไม่เขียน อานนท์แอร์ก็จุดแล้วนะครับ
บ่บ่อานนท์แอร์บวกไอ้ บวกจานหมดยังยังบ่ได้ปล่อย
เออโอเคครับพี่อานนท์แอร์บวกจานมุ่นละ
ครับผมอ่ะรูปหางอยู่ครับรูปหางอยู่
ครับผม
ราคาที่หกสิบห้าเจ็ดสิบ
หกสิบห้าเจ็ดสิบถูกต้องเทพธิดาได้ป่ะนี่สองแปด
เทพธิดานี่ มันได้ ห้าสิบสามวิห้าสิบสามวิ
ขาดไปแล้วโอเค ครับ
เปกอนครับของศิษย์วัดชัยภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดวินาทีครับศิษย์วัดชัยภูมิ เอาจานหมดบวก อานนท์แอร์ครับหกสิบห้าเจ็ดสิบขอโชคดีครับหนึ่งสองสาม
โอเค ครับไป
ปล่อยครับ อ่ายึกยักแต่ก็ยืดสู้อยู่ครับ อานนท์แอร์บวก อาจารย์มด มาขอรุ่นอีกบ้างครับที่อยู่ทั้งฐานครับพร้อมยังครับราคงราคามียัง บ่ให้แน่นฐานเลยพี่น้องบ่ให้แน่นฐานครับ
น้องวาระเตรียมเลย สายปี้พอว่าอีกอะ
อ่ะก็ใกล้สิห้าโมงแล้วเด้อพี่น้องเหลือเวลาอีกชั่วโมงน้อยๆอ่าถ้าคิดว่าสิจุดก็ล่างๆออกมาพี่น้อง
ราคามีบ่ สุดยอดครับ
พอขวางพอเป่านะครับอานนท์แอร์บวกจานหมด อ่ะสามสิบสี่สิบบังก็ยังมีเวลาพออยู่พี่น้องว่าแต่ปฏิปต่อกันขึ้น
อัน ลูกไส้คุณนายตือมาพอพี่น้องในเด้ออยู่หน้าฐาน อ่าไอ้พ่อพ่อไอเดีย
อ่าคุณนายตีไปรับเลี้ยงเอาเด้อไปรับเลี้ยงเอาเด้อบาดนี้
เออ ลูกไส้ผู้ซอยพรพวิทย์ในก่อมาพอนะครับอย่างไงประชาสัมพันธ์ในหูจักน้ำ มาพบหน้าฐานโอเคจบ
เอากลับพบฟังพบเบามาครับจานมดบวก อานนท์แอ อันแม่ถือแม่ถือเอ้ยน้ำเลยเด้อแม่ถือเอ้ย น้ำเป่าน้ำเป่าเท่านั้นละบ่น้ำมีจีดอก
เดี๋ยว เดี๋ยวนำพ้นเราไปแล้วกำลังไปแล้ว
ครับผม <laughs> นะบอกว่าเป็นเจ้าภาพมันดอก นะร้อยวีกาพันไปครับอานนท์เอบวกจานมด อยู่ตรงๆอยู่ตรงๆครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยด้วยครับเดี๋ยวไทยสิ่งดีๆให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ